คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราได้ก้าวเข้าสู่ AEC เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าขายที่ประเทศไทยของเรา และวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำใบขับขี่ของชาวต่างชาติค่ะว่าจะมีความสำคัญและมีขั้นตอนกระบวนการแตกต่างจากคนไทยอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะคุณสนิทพรหมวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะต้องขอเรียนถามก่อนเลยค่ะสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยค่ะ
ครับ
แล้วอยากจะมาขับรถนะคะเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับ อันแรกเลยก็คือต้องมีใบอนุญาตขับรถนะครับก็คือใบขับขี่
ก็คือทำที่ประเทศไทยไหมคะ
ในกรณีที่เข้ามาเนี่ยฮะแล้ว ประสงค์จะขับรถแล้วยังไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ย ก็มาทำที่ประเทศไทยเรานะครับมาติดต่อที่
อืม
กรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับอันนี้เราอำนวยความสะดวกเหมือนกับคนไทยนะครับตอนนี้ขั้นตอนนะฮะขั้นตอนในการทำเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเอกสารในการยืนยันการเข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นก็คือต้องมีพาสปอร์ตมีสำเนาวีซ่านะครับแล้วก็มีใบอนุญาตทำงาน
ค่ะ
work permit นะครับหรือ
ค่ะ
หนังสือรับรองถิ่นที่อยู่นะครับที่ชัดเจนแล้วก็มีใบรับรองแพทย์ไม่เกิน1เดือน คราวนี้กระบวนการนะครับกระบวนการหนึ่งต้องมีการอบรมนะครับอันที่สองก็คือ
ค่ะ
ต้องทดสอบสมรรถนะทางร่างกายนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือ
ค่ะ
สอบภาคทฤษฎีพอเสร็จจากนั้น ก็ต้องไปสอบภาคปฏิบัติภาคสนามหรือขับรถจริงนะครับโดยใช้ e-driving นะครับ
อืม
ก็เหมือนกันอันนี้เป็นขั้นตอนว่าชาวต่างชาตินะครับที่ เข้ามาในประเทศไทยก็สามารถที่จะ ขับรถได้
และอย่างในกรณีใบขับขี่สากลค่ะสามารถใช้ในประเทศไทยได้เลยไหมคะ
ใบขับขี่สากลใช่ไหมครับอันนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยใช้ตามเงื่อนไขของใบอนุญาตสากลที่ระบุไว้อย่างเช่นว่าถ้า1ปีก็ต้องตามอายุของใบอนุญาตขับขี่สากลที่ระบุไว้นะครับคราวนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับต่างชาติเหมือนกันผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้
อืม ค่ะ
เรากำลังจะเข้าสู่ AEC เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นความตกลงร่วมในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับมีใบอนุญาตขับขี่ของแต่ละประเทศมาแล้วเข้ามาขับรถในประเทศไทย ถ้าแสดงใบอนุญาตขับขี่ของแต่ละประเทศของกลุ่มอาเซียนเราอันนั้นก็สามารถใช้ในประเทศไทยเราได้เลย ใช้ตามเงื่อนไขของ ใบอนุญาตที่กำหนดไว้
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าวิธีการแล้วก็กระบวนการของการทำใบขับขี่ของชาวต่างชาตินะคะจริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากคนไทยเลยค่ะจะแตกต่างแค่เอกสารอย่างเดียว
คือสรุปแล้วทุกคนที่มาใช้รถก็ต้องมีใบอนุญาตขับขี่นะครับแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหมือนที่ผมได้เรียนไว้อันแรกเลยถ้ายังไม่มีใบขับขี่ก็มาทำใบขับขี่ตามขั้นตอนโดยใช้เอกสารเป็นพาสปอร์ตวีซ่า
ค่ะ
work permit นะครับหรือใบรับรองถิ่นที่อยู่ 2 กรณีถ้าเป็นมีใบขับขี่อินเตอร์หรือใบขับขี่สากลเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้ามาจากต่างชาติที่มาจากกลุ่มประเทศอาเซียนนะฮะอันนี้ก็ถือใบขับขี่ของประเทศนั้นๆและเอามาใช้ได้เลย
ค่ะก็เรียกได้ว่าใบขับขี่นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนนะคะก็ต้องมีใบขับขี่เหมือนกัน
เพื่อความปลอดภัยและก็มาตรฐานเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะคุณสนิทพรหมวงศ์ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายและสิทธิต่างๆค่ะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้กับทางรายการสายด่วนรัฐสภาโทรทัศน์รัฐสภาสื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชนได้ตามช่องทางต่างๆเลยค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ